Liverpool สนดึงโบโซวิชเสริมแดนกลางนะ ตั้งเป้าเอาไว้แล้วนูนเญซเผยหนึ่งเรื่องต้องทำให้ได้กับทาง Liverpool ในเวลานี้ ประเด็นหลังเกม Liverpool ได้ตามตีเสมอฟูลแลมในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา หงงานเข้าจีโก้พักยาวถึง 6 สัปดาห์เลยนะ
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยทางสื่ออิตาลีรายงานข่าวนะว่า Liverpool สนใจดึงมาร์เซโล โบโซวิชมิดฟิลด์ทีมชาติโครเอเชียของอินเตอร์มิลานมาเสริมแกร่งหลังกำลังประสบปัญหาผู้เล่นแดนกลางบาดเจ็บหลายรายโดยทัพหงแดงเพิ่งเสียเตียโก้อัลคันตาราที่บาดเจ็บเพิ่มเติมจากเกมเสมอฟูลแลมไป 2-2 ทำให้เมื่อรวมตัวกับตัวเจ็บที่มีอยู่นะฮะทั้งอเล็กออกเล็กเชมเบอร์เรนและก็เคอร์ติสโจนทำให้แผงมิดฟิลด์ตอนนี้มีผู้เล่นบาดเจ็บรวมกันแล้ว 3 คน แม้ก่อนหน้านี้ทางเจเกนคอฟจะให้สัมภาษณ์ยืนยันนะว่าทีมของเขาไม่จำเป็นจะต้องเสริมทัพเพิ่มเติมแต่การโชแมคคาโจสื่อในอิตาลีเปิดเผยว่า Liverpool กำลังให้ความสนใจโบโซวิชเข้ามาเสริมทัพในแดนกลางเพิ่มเติมอีกหนึ่งราย โดยการรายงานเพิ่มเติมเปิดเผยได้ว่าอินเตอร์มิลานพร้อมจะปล่อยตัวกองกลางวัย 19 ปีรายนี้เช่นเดียวกันนะแต่พวกเขาก็มีเงื่อนไขที่อยากจะได้โรเบโต ฟิมิโนหรือนาบีเกต้าคนใดคนหนึ่งมาแลกตัวซึ่งสื่อเชื่อได้ว่าฟิมิโนมีโอกาสที่จะถูกแนบเข้ามาในข้อเสนอซื้อตัวในครั้งนี้เนื่องจากเป็นตัวเลือกสุดท้ายในแดนหน้าต่อจากทางดาร์วิน นูเญซและก็จิโก้โชตาขณะที่ในรายของเกต้าเองก็เชื่อนะว่ายังอยู่ในแผนการนำทีมของคล็อปที่จะเก็บเอาไว้ใช้งานต่อไปรวมถึงมีข่าวนะว่าหงแดง Liverpool เตรียมจะต่อสัญญาฉบับใหม่กับแข้งทีมชาติคินีในเร็ววันนี้ ดาร์วิน นูเญซกองหน้าทีม Liverpool เผยถึงความปรารถนาหนึ่งอย่างที่หวังจะทำให้สำเร็จหลังย้ายมาค้าแข้งกับทางหงแดงเป็นที่เรียบร้อยในครั้งนี้ โดยการนี้ดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยนะฮะย้ายมาจากทางทีมเบฟิก้าในลีกโปรตุเกสและก็สร้างชื่อในพรีเมียร์ลีกได้ทันทีหลังประเดิมเกมเปิดซีซั่นฐานะตัวสำรองโดยเขาลุกจากซุ้มข้างสนามไปสอยตาข่ายได้ในเกมที่หงแดงออกไปได้ตามตีเสมอฟูลแลม 2-2 เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมากระทั่งล่าสุดนะฮะวันที่ 9 สิงหาคมดาวยิงวัย 23 ปีรายนี้เจ้าของค่าตัว 85 ล้านปอนด์หรือราว 3,677 ล้านบาทในครั้งนี้ ได้เผยถึงเรื่องสำคัญว่าต้องการจะเรียนภาษาอังกฤษเพื่อที่จะได้สนทนากับเพื่อนร่วมทีมได้อย่างราบรื่นนะ โดยเขาได้บอกว่าผมเนี่ยจะพยายามเรียนภาษาอังกฤษและมันจะทำให้ผมสนทนากับนักเตะที่พูดภาษาอังกฤษได้โดยเยสให้สัมภาษณ์กับเว็บไซต์ของเปรสแม็กชีนแม้ว่าเขาจะยืนยันนะว่าเพื่อนร่วมสโมสรอย่างทางโรเบโต ฟิมิโน ฟาบินโญ ลุยดิอาส และก็ฟาบิโอ คาร์วัลโญจะช่วยเหลือเขาได้มากก็ตามทีขณะที่ทางเจมส์มิลเนอร์กับทางเจโก้สามารถพูดภาษาสเปนกับเขาได้เช่นเดียวกัน ผมอยากเรียนภาษาอังกฤษก็เพราะว่าภาษาอังกฤษสำคัญต่อทุกอย่างนะดังนั้นหากผมต้องเลือกอีกภาษาผมก็จะต้องพูดกับทุกคนด้วยภาษาอังกฤษในครั้งนี้ให้จงได้ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลใหม่ได้เริ่มต้นเปิดการแข่งขันอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อย ในสัปดาห์แรกของการแข่งขันมีหลายคู่น่าสนใจ ซึ่งมองดูแล้วเนี่ยเรามุ่งไปที่ Liverpool อย่างเดียวกันดีกว่าครับ เริ่มจากที่ 1 กันก่อนก็แล้วกัน 11 ผู้เล่นตัวจริง โดยเจอร์เกนคล็อปเฮดโค้ชของทาง Liverpool จัด 11 ผู้เล่นตัวจริงแบบจัดเต็ม เป็นชุดเดียวกับเกมคอมมูนิตี้ชิลด์แต่ต่างกันที่ผู้รักษาประตูในนัดนี้คืออลิสันเบเกอร์หายเจ็บกลับมาลงเฝ้าเสา ฟานไดจับคู่กับทางมาจิฟในแดนหลัง อเล็กอาร์ซันเดอร์อาโนแบ็คขวา แอนดรูโรเบร์ตสันแบ็คซ้าย ตำแหน่งกองกลางก็ใช้เซตเดิมฟาบินโญ แฮนเดอร์สัน ชิเอโก้กองหน้าใช้ซาร่าเป็นปีกขวา ลุยดิอาสเป็นปีกซ้าย ส่วนกองหน้าตัวเป้าครบนะฮะเลือกใช้ฟิมิโนสตาร์ตตัวจริงก่อนดูเยสในครั้งนี้ ทางด้านฟูลแลมเองผู้รักษาประตูมาเรตโกดักกองหลังอัตราบีโอโยจับคู่กับทางปรีม แบ็คขวาเป็นเตเต้ แบ็คซ้ายเป็นโรเบนสัน กองกลางเป็นแฮร์ริสัน รีดกับทางปารินญาปีกซ้ายจะเป็นร็อบบี้ลีสปีกขวาจะเป็นเบคาโน เปเรล่า เป็นกลางลุก ส่วนหน้าเป้าคือมิโตวิชในครั้งนี้ จะมาข้อที่ 2 ฟูลแลมดูแล้วฟอร์มดีเกินคาดนะ แน่นอนว่าฟูลแลมดูแล้วเป็นรอง Liverpool อย่างมาก ทางชื่อชั้นของทีม คุณภาพนักเตะ ผู้จัดการทีม ด้วยความเป็นทีมขึ้นลงจากในพรีเมียร์ลีกสู่แชมเปี้ยนชิพอยู่ตลอดเวลา สิ่งเดียวที่ฟูลแลมดูได้เปรียบกว่าคนอื่นคงจะเป็นการได้ลงไปเล่นในบ้านของตนเอง มาโกซิวา เฮดโค้ชของฟูลแลมยังออกสัมภาษณ์ยอมรับว่าก่อนเกมว่าทีมของพวกเขาเนี่ยยังไม่พร้อมสำหรับการลงสนามในเวทีพรีเมียร์ลีกโดยจากตรงนี้แล้วหลายคนก็คงคิดว่าฟูลแลมไม่รอดอย่างแน่นอน แต่ผิดคาดครับฟูลแลมออกสตาร์ทได้ดี พวกเขาบีบใส่ Liverpool อย่างดุดัน ใช้การครอสบอลด้านข้าง บอมใส่ Liverpool บ่อยครั้ง เกมรับก็แข็งแกร่ง และก็มีจังหวะโต้กลับเล่นงาน Liverpool สุดท้ายมาได้ประตูในช่วงนาที 32 ฟูลแลมใช้การครอสบอลไปที่เสา 2 มิโตวิชวิ่งเข้ามาโหม่งบอลเข้าตาข่ายไป ก่อนจะโดนตามตีเสมอในช่วงที่ 64 และมาขึ้นนำกันอีกครั้งนาที 72 จากการสังหารจุดโทษของมิโตวิชคนเดิม ท้ายเกม Liverpool ตามตีเสมอในช่วงนาทีที่ 80 จบเกมเสมอกันไป 2-2 เป็นเกมที่น่าพอใจเป็นอย่างมากสำหรับฟูลแลมด้วยผลสกอร์ในครั้งนี้ และรูปแบบการเล่นที่ทำเอา Liverpool เล่นไม่ออกกันเลยทีเดียว จะมาข้อที่ 3 เกมที่ฟอร์มตกและก็น่าผิดหวังของทาง Liverpool ในครั้งนี้นะ โดยสิ่งที่ดีที่สุดในเกมนี้เลยนะก็คือผลการแข่งขัน เราได้คะแนนมาจากเกมที่เล่นได้แย่มากๆทัศนคติของเราตอนเริ่มต้นเกมมันไม่ใช่เลย มันเป็นผลที่โอเค เราไม่ควรได้รับมากกว่านี้ และฟอร์มการเล่นของเราต้องพัฒนามากขึ้นกว่านี้อีกเยอะ นี่คือบทสัมภาษณ์บางส่วนของเจอร์เกนคล็อปเฮดโค้ช Liverpool เห็นชัดเจนแล้วนะว่าเจอร์เกนคล็อปไม่พอใจกับเกมนี้เป็นอย่างมากด้วยการที่เล่นที่ต่ำกว่ามาตรฐาน รูปเกมที่ตกเป็นรองหลายครั้ง Liverpool ถูกฟูลแลมไล่บีบใส่ตั้งแต่ต้นเกม แต่ก็ไม่สามารถแก้ไล่บีบนี่ได้แดนกลางก็สร้างสรรค์เกมไม่ได้นะฮะ ใจบอลเสียก็หลายครั้ง และนักเตะก็ผิดพลาดฟอร์มกันหลายคน มีข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆอยู่ตลอด เทรนต์เดอร์อาร์โนในเกมนี้ก็เกมรุกดูจะไม่ค่อยสุดเท่าไหร่นะ และเกมรับว่าเกมนี้ก็ยังดูจะเป็นจุดอ่อนให้เห็น ได้เห็นได้จากทางประตูแรกที่เสียนั้น เทนไม่สามารถป้องกันมิโตวิชที่พุ่งมาโหม่งจากด้านข้างได้เลยนำไปสู่การเสียประตูเฟอร์จิล ฟานไดค์ กองหลังทีมก็มีจังหวะมิโตวิชนะฮะเผาเครื่องและก็โดนทำเสียจุดโทษเช่นเดียวกันถือว่านัดนี้ฟันไดมีข้อผิดพลาดเล็กน้อยโรเบโต ฟิมิโนมีส่วนร่วมกับทีมน้อยไปหน่อยไม่ได้สร้างสรรค์ประโยชน์เท่าที่ควรนักและนักเตะคนอื่นอีกหลายคนก็ฟอร์ม drop ลงไปในเกมนี้ ต่อมาข้อที่ 4 สิ่งที่น่าเป็นห่วงของทาง Liverpool ในครั้งนี้ โดยอีกหนึ่งสิ่งที่น่าเป็นห่วงของทางทีม Liverpool เมื่อทางเจโก้ อัลคันโตราได้รับอาการบาดเจ็บแฮมสตริงระหว่างเกมจนเล่นต่อไม่ไหวซึ่งน่าจะเป็นห่วงอย่างแน่นอนเพราะเตียโก้เป็นหัวใจสำคัญในแดนกลางของทาง Liverpool หลังเกมนักข่าวสาย Liverpool อย่างทางเจมส์เพียชรายงานข่าวว่าเตียโก้อาจต้องรักษาตัวนะฮะยาวกว่าที่คาดคิดเอาไว้จากการประเมินของทีมแพทย์เบื้องต้นไปในทางที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นักเตียโก้จะเข้ารับการสแกนอย่างละเอียดเพื่อจะเข้าสู่การรักษาและก็สรุปอาการบาดเจ็บว่ารุนแรงมากแค่ไหนน่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกันสำหรับทาง Liverpool ที่มีนักเตะบาดเจ็บอยู่แล้วมากมายในครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นอิบราฮิมาโกนาเต้ ติโก้โชตา อเล็กออกเล็กเชมเบอร์เรน นาบิเกตา เคอร์ติสโจน เควินเคเรเฮอร์ คาวินแรมซี่ คอสตัสซิมิคาร์เรียกได้ว่างานใหญ่ที่สุดแล้วสำหรับ Liverpool ในครั้งนี้ และข้อสุดท้ายนะผมข้อที่ 5 นะฮะนูเยสประเดิมสวยนะ ถ้าจะหาสิ่งที่ดีของเกมนี้ของทีมเยือนนะฮะคงจะเป็นการที่นักเตะตัวใหม่อย่างทางดาร์วิน นูเญซเป็นตัวสำรองและก็ลงมายิง 1 ประตูและก็ทำไปอีก1แอสซิสต์เป็นการเริ่มต้นที่สวยงามในพรีเมียร์ลีกนูเยสย้ายมาสู่ Liverpool ด้วยค่าตัวเป็นสถิติสโมสรกับการคาดหวังของกองหน้าตัวเป้าในการยิงประตูเป็นกอบเป็นกำในช่วงแรกที่นูเยสดูจะมีปัญหาในการปรับตัวเล่นร่วมกับเพื่อนร่วมทีมและการยิงประตูที่ยิงนกตกปลาในช่วงแรกจนถูกล้อเลียนในโซเชียลมีเดียแต่นูเยสเองก็ปรับตัวจนมาทำ4ประตูในเกมอุ่นเครื่องนะฮะกับการยิงให้กับทางไลซิกและก็มายิงปลดล็อกในเกมอย่างเป็นทางการกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์สุดท้ายก็มายิงประตูแรกในพรีเมียร์ลีกถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีของดาร์วิน นูเยสในครั้งนี้ จะมาข้อสุดท้ายข้อที่ 6 นะฮะ Man of the Match งานนี้ใครกันแน่ สำหรับทาง Man of the Match ในเกมนี้ตกเป็นของกองหน้าอย่างทางฟูลแลมอย่างทางอเล็กซานเดอร์มิโตวิชที่โดดเด่นที่สุดในเกมนี้ทำไปถึง 2 ประตูปั่นป่วนกองหลังของทาง Liverpool จนสามารถ เรียกจุดโทษได้มิโตวิชมีดีกรีเป็นดาวซัลโวของแชมเปี้ยนชิพถึง 2 ครั้งเป็นสัญญาณเตือนให้กับทีมนะว่าระวังมิโตวิชไว้ดีๆเขาพร้อมจะปั่นป่วนกองหลังฝ่ายตรงข้ามให้จงได้ในครั้งนี้ และข่าวที่พูดในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่ร่วมมาฟังกันทุกคนครับ